สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Turbo Trend วันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆ มานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักกันนั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Heavy Max Pro Excavator เครื่องจักรขุดสุดล้ำที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์งานก่อสร้างหนักในทุกมิติ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในไซต์งานขนาดใหญ่ หรือกำลังมองหาเครื่องจักรที่สามารถรับมือกับงานหนักต่อเนื่องได้ เครื่องจักรตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกด้านตั้งแต่การออกแบบภายในห้องควบคุมระบบเครื่องยนต์ระบบไฮดรอลิกความปลอดภัยการบำรุงรักษาและการใช้งานจริง เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกต้องบอกเลยว่า Heavy Max Pro Excavator มีความโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นสีเขียวเข้มสดสวยและเคลือบเงาแบบ HD ทำให้เครื่องจักรดูสะอาดและใหม่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในโชว์รูมหรือไซต์งาน การออกแบบโครงสร้างมีความแข็งแรงทนทาน รองรับแรงสั่นสะเทือนและแรงกดจากงานหนักได้อย่างดี ตัวบูมและแขนขุดถูกออกแบบให้ยืดหยุ่นและมั่นคง ลดความเสี่ยงในการเสียสมดุลเมื่อยกวัสดุหนัก ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเครื่องยนต์ของ Heavy Max Pro Excavator ให้กำลังสูงสุด ใส่แรงม้า แรงม้าพร้อมเทคโนโลยีการประหยัดพลังงาน ทำให้เครื่องจักรสามารถทำงานได้ต่อเนื่องโดยไม่ร้อนเกินไป ระบบไฮดรอลิกได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองได้เร็ว แม่นยำทำให้การเคลื่อนแขนขุดบูมและถังตักวัสดุราบรื่นลดเวลาการทำงานเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันช่วยควบคุมการทำงานที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่ พูดถึงห้องควบคุมหรือคาบินต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นของเครื่องจักรตัวนี้ ห้องควบคุมถูกออกแบบให้กว้างขวาง สบายตาและใช้งานง่ายมีจอสัมผัสขนาดใหญ่แสดงข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเครื่องยนต์ ระบบไฮดรอลิกและสถานะการบำรุงรักษาที่นั่งสามารถปรับได้หลายระดับ พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติทำให้ผู้ขับขี่สามารถทำงานได้นานโดยไม่เหนื่อยล้า นอกจากนี้ยังมีระบบสัญญาณเตือนและเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ในด้านความปลอดภัย Heavy Max Pro Excavator ไม่ทำให้คุณผิดหวังมาพร้อมกับกล้องมุมกว้างและเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางรอบเครื่องทำให้ผู้ขับขี่มองเห็นทุกมุมลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ระบบเบรกและระบบบล็อกบูมยังช่วยให้ควบคุมเครื่องจักรได้ง่ายขึ้นในทุกสภาพพื้นที่ สำหรับการบำรุงรักษาก็ทำได้ง่ายและสะดวกจุดสำคัญของเครื่องจักรถูกออกแบบให้เข้าถึงง่ายทำให้การตรวจเช็คและซ่อมบำรุงทำได้เร็ว ลดเวลาที่เสียไปกับการซ่อมแซมระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติจะบอกเมื่อถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือเช็คชิ้นส่วนสำคัญทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าเครื่องจักรอยู่ในสภาพสมบูรณ์เสมอ พูดถึงการใช้งานจริง Heavy Max Pro Excavator สามารถทำงานได้หลากหลายทั้งขุดลึกขุดตักวัสดุหนักเคลื่อนย้ายดินหินหรือวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่ระบบไฮดรอลิกทรงพลังทำให้การขุดและยกวัสดุเป็นไปอย่างราบรื่นและรวดเร็ว ลดเวลาและค่าแรงงานได้มากอีกทั้งเทคโนโลยีเครื่องยนต์ยังช่วยประหยัดน้ำมันและลดมลพิษทำให้การใช้งานมีประสิทธิภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ Heavy Max Pro Excavator ยังรองรับอุปกรณ์เสริมหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นตักขนาดใหญ่คีมจับวัสดุเครื่องเจาะดินหรือแม้แต่เครนขนาดเล็กทำให้สามารถปรับเปลี่ยนตามลักษณะงานได้อย่างยืดหยุ่น เพิ่มความสะดวกและความหลากหลายในการใช้งาน สำหรับผู้เริ่มต้นใช้งานแม้จะไม่เคยใช้เครื่องจักรหนักมาก่อนก็สามารถเรียนรู้ได้ง่าย เพราะระบบควบคุมถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและเป็นมิตรกับผู้ใช้ คู่มือและวิดีโอสอนใช้งานมีครบทุกขั้นตอน ทำให้คุณสามารถเริ่มต้นทำงานได้อย่างมั่นใจ การเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้าพบว่า Heavy Max Pro Excavator มีความสามารถเหนือกว่าในทุกด้าน ทั้งความแรงความเร็วในการตอบสนองความสะดวกสบายของคาบิน และฟังก์ชันด้านความปลอดภัยการบำรุงรักษาง่ายขึ้นและประหยัดพลังงานมากขึ้นทำให้รุ่นนี้เหมาะกับทั้งมืออาชีพและผู้เริ่มต้น ในด้านเทคนิคและเคล็ดลับจากผู้เชี่ยวชาญ ผู้ที่เคยใช้งาน Heavy Max Pro Excavator แนะนำว่าการตั้งระบบไฮดรอลิกและการปรับระดับบูมให้เหมาะสมกับงานแต่ละประเภท จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดความเสียหายของเครื่องจักรได้มาก นอกจากนี้การตรวจเช็คสภาพน้ำมันเครื่องและไส้กรองอย่างสม่ำเสมอยังช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักรได้อย่างมาก เมื่อมาพูดถึงการใช้งานในไซต์งานขนาดใหญ่ Heavy Max Pro Excavator สามารถทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่มีปัญหา ระบบระบายความร้อนและระบบไฮดรอลิกทำงานได้อย่างสมดุล ทำให้ลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาเครื่องจักรเสียหรือสมรรถนะตก อีกหนึ่งสิ่งที่ควรพูดถึงคือความทนทานของวัสดุทุกชิ้นส่วนของ Heavy Max Pro Excavator ถูกสร้างจากเหล็กคุณภาพสูงทนต่อแรงกระแทกและการกัดกร่อนของดินและหิน ทำให้มั่นใจได้ว่าเครื่องจักรสามารถทำงานได้อย่างยาวนานแม้ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก สำหรับการเดินทางและขนย้าย Heavy Max Pro Excavator ออกแบบให้ติดตั้งง่ายบนรถบรรทุกหรือเทรลเลอร์ ช่วยให้การเคลื่อนย้ายไปไซต์งานต่างๆ เป็นไปอย่างรวดเร็วและปลอดภัย สุดท้ายนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องจักรขุดหนักที่ครบทุกฟังก์ชัน ทั้งสมรรถนะสูงความสะดวกสบายความปลอดภัยและความทนทาน สองพันยี่สิบหก Heavy Max Pro Excavator ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมที่สุดในตลาดตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะใช้ในงานก่อสร้างใหญ่ ขุดลึกหรือจัดการวัสดุหนักรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการได้อย่างครบครัน หากคุณสนใจอยากเห็นการสาธิตการใช้งานจริงของ Heavy Max Pro Excavator อย่าลืมติดตามช่อง Turbo Trend ของเราเราจะนำวิดีโอแนะนำฟีเจอร์เด่นการใช้งานจริงและเคล็ดลับจากผู้เชี่ยวชาญมาให้ชมอย่างละเอียด รับรองว่าคุณจะได้เห็นทุกมุมมองของเครื่องจักรตัวนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดวิดีโอรีวิวเครื่องจักรขุดใหม่ๆจาก Turbo Trend แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปครับ